เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะอัปเดตกิจกรรมใหม่กันสักหน่อยดีกว่านะครับผมศาสตราเทพนะฮะหินอุดฟ้าหนีหวาอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมนะครับท่านผู้ชม
ครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ add ไปเลยที่ LINE แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นที่เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay
เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเริ่มกันจากซื้อของก่อนเลยก็แล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะฮะซื้อได้ทั้งหมดสี่สิบห้าเศษเหมือนเดิมนะครับผมใช้ทั้งหมด เก้าพัน ตำลึงทองเดี๋ยวผมซื้อไปเลยนะฮะป๊าบ สำหรับทางด้านของศาสตรานะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยจะใช้ทั้งหมดนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเศษเนาะในการรวมเป็นศาสตราหนึ่งชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องหาอีกประมาณเจ็ดสิบห้าเศษโดยประมาณนะครับผมนะเจ็ดสิบห้าเศษโดยประมาณเนาะอ่ะ ทางด้านของ skill นะครับผมหรือว่าอ่าการใช้ศาสตราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผม ย้อนกลับร่างมนุษย์นะครับผมอันนี้เป็น skill ของศาสตราเทพนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้ปล่อยหินอ่าหลากสีไฟโลกันนะครับผมให้กับแม่ทัพที่สวมใส่นะครับผมศาสตรา หินอุดฟ้าหนีหวานะครับผมต่อเนื่องสี่รอบหรือว่าสี่ turn นั่นเองสถานะของหินหลากสีนะครับผมดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทบ อ่าแล้วก็ลบไม่ได้นะครับผมไม่สามารถทบเพิ่มได้แล้วก็ลบไม่ได้ด้วยนะครับผมนะ หินหลากสีไฟโลกันก็คือผู้ถือทุกครั้งที่ได้รับการรักษาหรือว่าอ่ารับการฮิวนะครับผม ปริมาณการรักษา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage ศาสตราเทพอาญาสวรรค์เพิ่มเติมให้กับแม่ทัพ ฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับผม ผู้ถือจะได้รับนะครับผมเมื่อออก turn ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อได้รับ damage หนึ่งครั้งนะครับผมก็คือเวลาเราโดนตีเนี่ย skill มันถึงจะเปิดใช้งานนั่นเองเนาะ อันต่อมานะครับผมหินหลากสีไฟโลกันนะฮะจะพัฒนาเป็นหินหลากสีค่ายดินนะฮะเวลาต่อเนื่องที่เหลือยังคงไม่เปลี่ยนแปลงสถานะดังกล่าวนะครับผมไม่สามารถทบเพิ่มแล้วก็ไม่สามารถลบได้เนาะหินหลากสีค่ายดินนะครับผมก็คือผู้ถือทุกครั้งได้รับการรักษาปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสร้าง damage ศาสตราเทพนะครับผมอาญาสวรรค์เพิ่มเติมให้กับแม่ทัพฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับผมผู้ถือเนี่ยได้รับเมื่อออก turn ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็หลังจากได้รับหินหลากสีค่ายดินเนี่ยตนเองออก turn ในแต่ละรอบนะครับผม จะลบเอฟเฟกต์ debuff หรือว่า buff ที่ส่งผลเสียให้กับทีมของเรานะครับผมที่ตนเองได้รับล่าสุดสามอันนะครับผมสมมุติว่าเราได้รับ ลด damage อ่าลด critical แล้วก็ลดป้องกันเนาะสมมุติว่าเราได้รับสามอันนี้ เป็น debuff ล่าสุดมันก็จะลบสามอันนี้แหละออกนะครับผมนะอันก่อนหน้าก็จะไม่ถูกลบล้างออกไปนะครับผมมันจะคิดแค่อันที่ โดน debuff สามอันหลังเท่านั้นนะครับผม หลังจากผู้ถือได้รับ damage สะสมถึง เอช พี สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หินหลากสีจะพัฒนาเป็นหินหลากสีเปลี่ยนทองนะครับผมอันนี้คือขั้นที่สามแล้วนะนี่คือขั้นที่สามแล้วนะครับผม อ่าเวลาต่อเนื่องที่ยังเหลืออยู่เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเวลาต่อเนื่องก็คือสี่ turn นะครับผมระยะเวลาสี่ turn หรือว่าสี่รอบเหมือนที่ผมอธิบายไปตอนแรกเนาะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมสถานะดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทบเพิ่มหรือว่าลบไม่ได้นะครับผมนะหินหลากสีเปลี่ยนทองก็คือผู้ถือทุกครั้งได้รับการรักษาปริมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage อ่าศาสตราเทพอาญาสวรรค์เพิ่มเติมให้กับแม่ทัพฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับผมนะแล้วก็ผู้ถือเนี่ยได้รับ การออก turn หรือว่าลด damage ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปริมาณการรักษาที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผู้ถือจะได้รับดูดเลือดอาญาสวรรค์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะไม่เกินค่า เอช พี สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตนเองหลังจากได้รับ หินหลากสีเปลี่ยนทองแล้วตนเองออก turn ในแต่ละรอบนะครับผม จะลบเอฟเฟกต์ debuff ตนเองนะฮะได้รับสูงสุดสี่อันนะครับผมจะลบ debuff ของ ตัวละครที่ใส่หินอุดฟ้าหนีหวาเนี่ยออกอีกสี่อันนะครับผมสามขั้นนี่ก็คือสิบสองอันแล้วนะคนดูนะเวลามันเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนหินเปลี่ยนสีอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะลบเอฟเฟกต์ debuff ให้กับเราไปด้วยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมแล้วก็ได้รับการฮิวเลือดเนาะแล้วก็ลด damage ลงด้วยนะครับผม อ่ะแล้วก็หลังจากผู้ถือได้รับ damage สะสมถึงค่า เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหินหลากสีเปลี่ยนทองจะพัฒนาเป็นหินหลากสีอ่าหินหลากสีวาลีนะครับผมเอาละไอ้เหี้ยลิ้นกูเริ่มพันแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นหินหลากสี วาลีนะครับผมนะ เวลาเปลี่ยนต่อเนื่องเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือสี่ turn นั่นเองเนาะสถานะดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทบเพิ่มหรือว่าลบออกได้นะครับผมนะ หินหลากสีวาลีก็คือผู้ถือทุกครั้งเนี่ยได้รับการรักษาปริมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะสร้าง damage ศาสตราอาญาสวรรค์เพิ่มเติมให้กับแม่ทัพนะครับผมฝั่งศัตรูก็คือฝั่งศัตรูมันก็จะโดน damage แรงไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เปลี่ยนสีนั่นเองนะครับผมนะ ผู้ถือเนี่ยได้รับอ่า damage ลดลงนะครับผมเมื่อออก turn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ปริมาณการรักษาเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคนดูนะนี่หลังจากได้รับ หินหลากสีวาลีนะครับผมเมื่อตนเองออก turn ในแต่ละรอบเนี่ยจะลบเอฟเฟกต์ debuff เหมือนเดิมนะครับผมสี่อันล่าสุดเนาะอ่าในรอบนั้นๆนะฮะ แล้วก็ผู้ถือเนี่ยจะเลี่ยง damage ที่ได้รับแปลงเป็นค่ารักษานะครับผมหรือว่าแปลงเป็น heal นั่นแหละนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาก damage ครั้งนี้เกิน เอช พี สูงสุดของตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอฟเฟกต์การเปลี่ยนแปลง damage เนี่ยจะเป็นการรักษา อ่าไม่มีผลนะครับผมและผู้ถือยังคงได้รับ damage นะครับผมนะหลังจากอ่าหินหลากสีวาลีเนี่ยเมื่อตนเองได้รับ damage ถึงตายนะครับผมหรือว่าเลือดหมดหลอดนั่นแหละนะฮะ damage ครั้งนี้จะไม่เกินอ่าค่า เอช พี สูงสุด หนึ่งหน่วยนะครับผมก็คือจะยังไม่ตายนั่นแหละสมมติว่าต่อให้เลือดเราเหลือแค่สามนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามตีเรามาประมาณแสนสองแสนหรือตีเป็นล้านก็แล้วแต่นะครับผมคือเลือดมันจะไม่ต่ำไปกว่าหนึ่งก็เหมือนเป็นอมตะรอบหนึ่งอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าติด status เผาไหม้ status พิษอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมนะสถานะพิษสถานะเผาไหม้สถานะ ที่มันทำให้ลดเลือดลงเนี่ยก็คือยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับผมหรือว่าโดนตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งออก turn เบิ้ลอะไรเงี้ยนะครับผมก็ตายอยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าโดนตีแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะยังไม่ตายในทันทีนะครับผมต้องโดนซ้ำดอกที่สองถึงจะตายเนาะ จากนั้นนะครับผมผู้ถือเนี่ยจะได้รับ damage ลงมือจากแม่ทัพฝั่งศัตรูเท่านั้นนะครับผมนะหลังจากการอ๋อนี่ไงคนดูเขาบอกว่าจากนั้นผู้ถือเนี่ยจะได้รับ damage จากแม่ทัพฝ่ายศัตรูเท่านั้นนะครับผมนะ หลังจากกระตุ้นเอฟเฟกต์ค่า เอช พี ลดเหลือเหลือหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือต้องโดนตีเท่านั้นนะครับผมนะต้องโดน damage จากฝั่งศัตรูก็คือโดนตีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่ประมาณนี้ โอ้โหแล้วมันยังมีเป็นแผ่นไม้อีกนะคนดูนะอันนี้แผ่นไม้นี่ก็คือทุกครั้งที่ได้รับการรักษาปริมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะจะสร้าง damage ศาสตรา อ่าศาสตราเทพอาญาสวรรค์เพิ่มเติมให้กับแม่ทัพฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับผมอ่าแล้วก็เมื่อออก turn เนี่ยก็คือ damage มันลดลงเรื่อยๆท่านผู้ชมจากแรกๆเนี่ยประมาณสิบก็กลายเป็นสิบห้าเป็นยี่สิบอะไร อันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าเนาะแล้วก็การรักษาก็คือมันจะเพิ่มขึ้นด้วยก็คือฮิวแรงขึ้นนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เมื่อตนเองออก turn ในแต่ละรอบนะครับผมอันนี้นี่คืออันขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมนะขั้นสุดยอดของมันแล้วก็คือแผ่นไม้นะครับผมเป็นหินหลากสีแผ่นไม้เนาะลบ debuff ออกทั้งหมดเนี่ยห้าอันครับคนดูลบ debuff ออกห้าอันนะทุกครั้งนี่คือมันลบออกทีละสี่ทีละสี่เนาะก็คือ ตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นตัว damage อะใส่ไปเลยนะครับผมหินอ่านีหวาเนี่ยนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่า ไอ้พวก debuff เนี่ยมันส่งผลต่อตัวละครอย่างมากเนาะยิ่งตัวละครที่ damage จัดๆเนี่ยโดน debuff มาบางทีนี่คือ damage เบาไปเลยนะครับผมนะอันนี้นี่คือช่วยได้เยอะนะฮะ วน turn มาแต่ละรอบนี่ debuff หายไปสี่อันสี่อันห้าอันเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อผู้ถือตายเป็นครั้งแรกนะฮะจะได้รับ เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โล่ป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้สามารถต่อสู้ ต่อไปได้นะครับผม แล้วก็หินหลากสีแผ่นไม้เมื่อถูกลบนะฮะหลังจากกระตุ้นเอฟเฟกต์นี้จะได้รับค่าพลังทัพห้าสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็โบนัสพลังโจมตีอีกหนึ่งร้อยอัตราคิหนึ่งร้อยนะฮะแล้วก็อัตราแม่นยำอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเวลานี้ตนเองจะได้รับ damage ลงมือจากแม่ทัพฝั่งศัตรูพร้อมกับห้ามรักษานะครับผมนะฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถ ฮิวเลือดได้นั่นเองนี่ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดอันนี้แค่ skill แบบ skill ของศาสตรานะคนดูแล้วเรามาดูฮะนี่ของมันมีโลกันหนึ่งนะครับผมค่ายดินสอง แล้วก็จะมีเปลี่ยนทองสามนะครับผมนะเปลี่ยนวาลีสี่นะครับผมแล้วอีกอันหนึ่งเป็น แผ่นไม้ห้าจะมีทั้งหมดห้าขั้นนะครับผมนะสำหรับการเปลี่ยนสีของ หินหลากสีนะครับผมเปลี่ยนประมาณห้าขั้นนะฮะประมาณนี้เลยส่วนอันนี้เป็นท่าไม้ตายของศาสตรานะครับผมท่าไม้ตายนี่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แม่ทัพที่สวมใส่นะครับผมเป็น เขาเรียกว่า passive ติดตัวแล้วกันเนาะ passive ติดตัวเวลาเรามีหินอุดฟ้าหนี่หว่าเนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะเปิดใช้งานทันทีนะครับผมไออันข้างบนมันเป็น skill นะคนดูนะแต่อันนี้คือน่าจะเป็น passive skill ติดตัวนะครับผมนะนี่ แม่ทัพที่สวมใส่ทุกครั้งนะฮะเมื่อลงมือเนี่ยฟื้นฟู เอช พี ของตนเอง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะก็คือเหมือนอยู่ดีๆก็ตีแรงขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วก็ ให้กับแม่ทัพนะฮะที่พลังโจมตีสูงที่สุดนอกเหนือจากตนเองก็คือสมมุติว่าตัวละครที่เราใส่เนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัว damage หลักนะครับผม ตัว damage อีกตัวหนึ่งที่ damage มันมันจัดกว่าตัวที่เราใส่อยู่เนี่ยก็คือจะได้รับเอฟเฟกต์นี้ไปด้วยเนาะก็คือมันเพิ่มให้กับแม่ทัพที่พลังโจมตีสูงที่สุดนอกเหนือจากตัวเราเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตัวของเราเป็นตัวละตัวละครที่ damage สูงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มให้กับตัวละครที่ damage รองจากตัวของเรานะครับผมนะไม่ใช่ว่าตัวละครของเราที่ใส่อยู่ตัว damage หลักเนี่ย ใส่ไปแล้วมันก็จะไม่ได้รับอีกไม่ใช่นะครับผมเขาบอกอยู่ว่านอกเหนือจากตัวของเราเองเนาะมันจะได้สองตัวละครนั่นเองอ่าประมาณนี้นะฮะ และยังไม่มีหินหลากสีนะครับผมต่อเนื่องห้ารอบเนาะเอฟเฟกต์นี้เนี่ยกระตุ้นสูงสุดหนึ่งครั้งนะครับผมต่อรอบนะตนเองเนี่ยและแม่ทัพ บนสนามที่รอดชีวิตนะฮะที่มีหินหลากสีเมื่อลงมือครั้งถัดไปจะเสริมเอฟเฟกต์สถานะต่างๆตามหินหลากสีที่สวมใส่หากตนเองนะครับผมเป็นหินหลากสีไฟโลกันเนี่ยจะปล่อย damage อาญาสวรรค์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใส่แม่ทัพฝ่ายศัตรูแถวหน้าแบบสุ่มนะครับผมหากตนเองเป็นหินหลากสีค่ายดินนะครับผมจะปล่อย damage อาญาสวรรค์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใส่แม่ทัพแถวหน้าเนาะอันนี้ก็คือมันจะ อัพไปตามขั้นนั่นแหละนะครับผมแล้วก็อันต่อมาก็คือ หากของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นอ่าเปลี่ยนทองนะครับผมก็จะปล่อย damage อาญาสวรรค์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมนะตั้งแต่เปลี่ยนทองเนี่ยจะเริ่มอ่าเป็น damage หมู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไฟโลกันเป็นอ่า อ่าค่ายดินอะไรด้านบนเนี่ยจะโดนแค่แถวหน้านะครับผมนะ อันต่อมานะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นค่ายวาลีเนาะลงมือครั้งนี้จะฟื้นฟูเลือดนะครับผม อ่าของพลังโจมตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า damage เรายิ่งหนาก็จะยิ่งเด้งเลือดอ่าได้แรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นไม้เนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมนะชีวิตที่สองเนาะโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอัตรา critical กับแม่นยำก็เพิ่มขึ้นด้วยอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ เอฟเฟกต์ทั้งหมดเป็น skill ติดตัวหรือว่า passive skill นั่นเองนะครับผมส่วนของอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วฮะก็มีแค่ของซ้ำๆเดิมๆเนาะนี่ ของซ้ำๆเดิมๆนะครับผมแล้วก็มีฉายานะฮะฉายานี้ถ้าเกิดว่าเป็นสายสุลต่านก็แนะนำให้ซื้อนะครับผมอันนี้โคตรคุ้มเลยนะ status ทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเกิดว่ามันมันมาสิบรอบนะสำหรับกิจแบบเนี้ย status เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วกิจนี้นี่คือมันมันมีแบบมาเป็นปีแล้วคนที่ซื้อมาคนที่ซื้อฉายาประมาณแบบร้อยรอบนี่แม่ง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะตียังไงแม่งก็ตีไม่ไหวบอกเลยต่อให้พลังลบเท่ากันตัวละครของอะไรเท่ากันเนี่ยมันมีคนมาถามว่าพี่ สัตว์เทพของผมมันก็เท่ากับเขานะครับผมตัวละครก็ดาวเยอะกว่าเขาด้วยซ้ำบางทีทำไมถึงสู้ไม่ได้นะครับผมอันนี้แหละนะครับผมเป็นอ่าพวกฉายานะครับผมนะที่จะทำให้พลังลบของเรามันมันเยอะขึ้นเนาะ นี่ ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็น สุ่มของรางวัลนะครับผมของฟรีของฟรี มีคนถามมาด้วยนะครับผมในคอมเมนต์ว่าพี่ได้รับทางด้านของเหรียญสัตว์เทพหรือยังนะครับผมผมก็ต้องบอกเลยว่ายังนะฮะของผมยังไม่ได้เลยเนาะต้องให้เวลาเขาหน่อยอ่ะมันเพิ่ง สามสี่ วันเองนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆเล่นรอเวลาไป แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ ไม่ได้รับของรางวัลคืนอะไรเงี้ยผมก็เอออาจจะ fail fail แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนเดิมแล้วนะครับผมผมก็รอเหมือนกันไม่ใช่ไม่รอนะครับผมเนี่ยของรางวัลเนี่ยสัตว์เทพก็ยังไม่ได้แลกเลยเห็นไหม สี่สิบสี่เหรียญเหมือนเดิมสำหรับ กิจกรรมลูกเต๋าหรือว่ากิจหนูเนาะ ก็ยังไม่ได้แลกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สอบถามเข้ามาเนาะ นี่อันนี้ร้านค้านะครับผมเลื่อนให้คนที่แบบว่าเลิกเล่นไปแล้วเนาะดูหน่อยเผื่อเขาแบบอยากจะกลับมานะครับผม นี่ ส่วนของด้านล่างนะครับผมมือใหม่สายฟรีไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับผมสัตว์เทพก่อนเลยสัตว์เทพกับตัวละครก่อนเลยนะที่เหลือก็เอาสัตว์ตาเอาก็ได้นะครับผม สัตว์เทพกับตัวละครสำคัญ นี่ ของด้านล่างเดี๋ยวค่อยไว้แลกทีหลังนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่าวังฟ้าประธานนะครับผมวังฟ้าประธานก็ตามนี้เลย นี่ ตามแพ็กเกจนะครับผมนะ นี่ มันมีอยู่สองแพ็คเนาะมีแพ็คตรงนี้ด้วยด้านในนะครับผม แพ็คด้านในก็จะประมาณนี้ นี่มีตั้งแต่หนึ่งสี่เก้าจนถึง สามพัน เหมือนเดิมนะครับผมนะ คร่าวๆนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากเติมเกมราคาถูกยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยก็แล้วกันเนาะทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha นะครับผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม